ทั่วทั้งโลกโศกเศร้า ควีนอลิซาเบธที่2สวรรคตแล้ว เรียกได้ว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร สวรรคตเมื่อเวลาเที่ยงคืน 32 นาที ในวันศุกร์ที่ 9 กันยายนตามเวลาไทย ณ พระราชวังบัลมอรัลในสกอตแลนด์ สิริพระชนมพรรษา 96 พรรษา ด้านเจ้าฟ้าชายชาลส์ พระราชโอรสทรงเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักร โดยใช้พระนามาภิไธย พระเจ้าชาลส์ที่ 3 ขณะที่นางคามิลล่า ปาร์เกอร์โบล พระชายาในเจ้าฟ้าชายชาลส์ก็เลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นพระราชินี สำนักพระราชวังบักกิงแฮม ออกแถลงการณ์หลังการเสด็จสวรรคตว่า พระบาทสมเด็จพระราชินีนาถสวรรคตโดยสงบ ณ พระราชวังบัลมอรัลบ่ายนี้ ตามเวลาท้องถิ่น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ และสมเด็จพระราชินีจะประทับที่พระราชวังบัลมอรัลค่ำนี้ และจะเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงลอนดอนวันพรุ่งนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่2 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร ด้วยระยะเวลา 70 ปี 214 วัน โดยทรงก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ตั้งแต่มีพระชนมพรรษา 25 พรรษาเท่านั้น หลังจากการสวรรคตของพระราชบิดา ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีจอร์จที่ 6 เมื่อปี พ.ศ. 2495 นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรพระองค์นี้ ยังทรงเป็นประมุขของประเทศอื่นๆอีก 14 ประเทศ ไม่รวมสหราชอาณาจักร ได้แก่ เกรเนดา แคนาดา จาเมกา เซนต์คิตและเวนิส เซนต์ลูเซีย เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน ตูวาลู นิวซีแลนด์ บาฮามาส เบลิส ปาปัวนิวกินี หมู่เกาะโซโลมอน ออสเตรเลีย แอนติกา และบาบิวดา